สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่น้อยจะพาทุกคนเดินชมตลาดพาหุรัดหรือตลาดโบ๊เบ๊ที่ประเทศชิลีนะทุกคนนี่คนเดินเยอะมากนะคะแล้วพี่น้อยจะพามาดูตรงนี้จะเป็นโซนขายของจีนทั้งนั้นเลยที่จีนนำเข้านะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อตรงไหนมีร้านจีนตรงนั้นจะต้องมีสิงโตตัวใหญ่นะทุกคนนี่เลยพี่น้อยถ่ายบรรยากาศให้ดูอันนี้คือประตูทางเข้านะคะที่เขาขายของพี่จีนทั้งนั้นเลยนะคะนี่ผู้คนก็จะเดินเยอะมากนะคะพี่น้อยไปกับเพื่อนนะคะ
คนเยอะมาก สิงโต อ๋อมองไม่เห็น
นี่เก็บบรรยากาศเมื่อเราเดินเหนื่อยนะคะวันนี้พี่น้อยก็แวะกินอาหารบุฟเฟ่ข้างทางนะคะเป็นอาหารบุฟเฟ่ของประเทศชิลีนะคะนี่มีมากมายนะคะมีเยอะมากนะคะตรงนี้เขาเป็นอาหารบุฟเฟ่ที่ทำสำเร็จรูปตักเอาเองแล้วก็ไปชั่งนะคะพี่น้อยถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูซูชิก็มีนะทุกคนเขาขายเป็นขีดขีดละ 1,500 เปโซนะคะถ้าเทียบกับตังไทยก็ตกขีดละ75 บาทนะคะนี่มีทั้งกับข้าวอาหารหวานข้าวนะคะมีหมดเลยนะมีเส้นสปงสปาเกตตี้นะคะวันนี้พี่น้อยก็ กินไก่นะคะกินไก่กับเส้น ผัดมาม่านะคะชาวมิ่นนั่นเองนะคะ นี่ แล้วก็ตักข้าวนะคะข้าวผัดของจีนนะคะเป็นเขาเรียกรสเช่าฟ่างนะคะ เมื่อตักเสร็จเรียบร้อยพี่น้อยก็จะเอาไปชั่งนะคะแค่นี้เองนะคะ
เอาละสิ
6,400 เปโซนะคะเทียบกับเงินไทยก็ประมาณ300 บาทนะคะ
นะ
นี่แล้วพี่น้อย
แตงกวา
ก็มาชิมให้เพื่อนๆดูนะคะว่าอร่อยไหมนะคะ
ตำแตงกินกัน
อาหารก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เพื่อนยังบอกว่า
อืม มีมะเขือ
ไปกินตำแตงดีกว่าอร่อยทำกินเองนะคะตำแตงหรือส้มตำนะคะแซ่บๆ
ก็ไม่ต้องใส่ มีมะนาวก็
เมื่อเราพักกินอาหารเสร็จแล้วนะคะเราก็มาช้อปปิ้งต่อ
ตำแตง
เนี่ยกุ้งแดง
ที่ร้านจีนนะคะเป็นอาหารแช่ฟิตแช่แข็งนะคะ
กุ้ง ปลาหมึกเอาไปกินอะไรดีวะไป
ที่ ร้านพี่จีนเหมือนกันนะคะเป็น มอใหญ่เลยซูเปอร์นะคะมี ของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแช่ฟิตมาไม่ว่าจะเป็นหมูสามชั้นกุ้ง
นี่แหละพี่ 13,000
นะคะปลา หมึกนะคะมีหมดเลยแช่ฟิตมาแบบนี้พี่น้อยเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดู
เขาเอาไปขายให้หนูหมื่นเท่าไหร่ ขิง
แล้วก็มีขิงด้วยนะคะมีขิงมีกระเทียมตรงนี้ก็จะเป็นโซนพวก อาหารเครื่องครัวนะคะ นี่มีทุกอย่างเลยไข่เคยผักนะคะอันนี้เป็นของ
ผักสดๆเอาผักอะไรมั่ง
ที่จีนนำเข้าหมดเลยนะคะ
มีพริก นี่ไงที่นี่ 3,000เนี่ยน้ำจะเอาแบบนี้ร้านนั้นที่พี่ทำอ่ะ
พี่น้อยพาชมผักอันนี้คือต้นเนี่ย เอาไปทำแกงจืดหอมอร่อยมากนะคะ
เออ ร้านผัก
พี่น้อยพาทุกคนดูบรรยากาศนะคะ
พี่อ้วนเดี๋ยวถ่ายให้หนูก่อนหนูจะหยิบผัก
ในห้างนี้จะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ดูเสร็จแล้วก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูกาแฟสตาร์บัคก็มีนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วเดินเหนื่อยนะคะก็ตามด้วยกาแฟนะคะกินเพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะอ้าวน้ำผลไม้ก็มีนะคะน้ำเงาะกระป๋องก็มีนะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นโซนน้ำผลไม้อัดกระป๋องทั้งนั้นเลยนะคะ
มีไวตามิล
ช่องต่อมาก็จะมีไวตามิลนะคะที่นี่มีไวตามิลไทยด้วยพี่จีนเก่งมากๆเลยนะคะเข้ามาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทุกคน
พี่จีนนำเข้า
นี่ เมื่อเราเดินช้อปปิ้งได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่น้อยก็เดินออกมาจากร้านดูจากการสะพายนะคะ ทั้งเป้ทั้งกระเป๋านะคะ ของหิ้วมาเยอะมากนะคะ
ร้านนี้ปะ
เพราะว่า
ไปดูไหมอะ
เดือนหนึ่งเราจะไปช้อปปิ้งร้านจีนจะไปซื้อของมาตุนไว้กินนะคะเดือนละครั้งนะคะ คนไทยในต่างแดนนะคะ คนไทยในประเทศชิลีนะคะตอนนี้ก็พากันเดินออกมา
นี่ไง
ข้างนอกนะคะ เพื่อจะมาเรียกรถแท็กซี่นะคะ พาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ตรงนี้เราจะมารอรถแท็กซี่นะคะหรือเรียกอูเบอร์นะคะ
เออ เรียกไป
มีทั้งรถเมล์มีทั้งรถประจำทางเยอะแยะนะคะ ช่วงที่รอรถพี่น้อยก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูนะคะ ใครอยากพี่น้อยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประเทศชิลีอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกพี่น้อยได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ มีอะไรใหม่ๆพี่น้อยจะมาลงให้ทุกคนดูสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย คนไทยในประเทศชิลีค่ะ